วันนี้พาลูกชายมาถ่ายน้ำมันเครื่อง เลยไป 20,000 กิโล จะดูว่ามันจะ สีสันมันจะขนาดไหน ขึ้นไปแล้วไอ้ลูกพ่อ ช่วงล่างยังเนียบเลยนะ รถ3 ปี 8
อ๋อ
3 ปี 8นี่ยังพอดูได้ไหม
ได้ครับดูอยู่
แต่ถ้าแต่โอ้โห ดำปีเลยท่านพี่น้อง ดำปิดปีเลยโอ้
ก็ทางรถ รถดีเซลเนี่ยบางทีเราเติมของไฟยังดำเลยไม่ถึงกับมันใส่ทิ้งนะ รถดีเซล แต่ถ้าเกินระยะละมันจะมีแค่หาย
เราต้องเติม
ก็คือถ้าใช้เกินก็อย่าใช้เกินดีกว่า จะดีกว่า มันไม่ได้มันส่งผลต่อเครื่องยนต์นะ แล้วมันเครื่องไหนช่วงจอดข้างในเครื่องอาจจะสึกหรอไว้
โอ้ ดำปีเลยครับท่าน ดำมาก แต่ก็ยังมันก็ยังไม่มีปัญหานะ
ครับผมอยากครับ เมื่อกี้วัดน้ำมันเครื่องก็ยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ แต่เกินไปเป็นหมื่นโลแล้ว
เกินไป ประมาณหมื่นกว่า 15,000 16,000
เกินเยอะอยู่นะเกินเยอะอยู่
เกินเยอะเพราะว่าจะมาทำก็เอ้ามีงานจะต้องไป จะมาทำก็มีงานจะต้องไป
อ๋อ ถ้าเอางี้ถ้าเราจะสะดวกมาถ่ายให้จองคิวไว้ก็คือเราไม่ต้องทำเราถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน
ใช่น้ำเครื่องอย่างเดียว
ได้ครับ
อย่างอื่นว่ากันใหม่เพราะเราจะรีบมัน
ใช่ครับก็คือเราแค่นั้นมาทำได้ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เกิน1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
โอ้นี่ตีไปไหนอะชัยนาทมั่ง
อ๋อ
อุทัยมั่งแต่ก็ไปสบายๆนะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ถึงกับนั่นก็ไปสบายๆโดยมากมันจะขับคนเดียวไม่ได้ ไม่มี
อ๋อ
รถมันก็ใช้อยู่มือเดียวมันก็ไม่ช้ำเท่าไหร่
ใช่
แต่ถ้าเป็นรถหลายมือก็โอ้โห
แล้วก็นี่เช็คกองแรงกองอากาศแบตเตอรี่โอเค
ก็ตามวงรอบอะวันนี้มันมีทำอะไรไม่รู้
มีครับเนี่ยมาน้ำที่ตั้งไว้ที่ไหน
นะไม่เบรก
มีหม้อน้ำไอ้หม้อน้ำของจีนแล้วก็เครื่องมันเครื่องเช็คเบรกสี่ล้อ นี่ตามนี้เลยตามเซ็ตนี้เลย
4,500แค่นี้
ใช่ครับเซ็ตตามเซ็ตนี้เลย
วันนี้ 4,500ไอ้หนู
ถ้าสมมติมันถึงรอบที่ว่าต้องทำชุดใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ถ้าเรายังไม่ว่างไม่มีเวลาเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนอย่างเดียว
เรา จะมาทิ้งไว้วันหนึ่ง
เพราะถ้าเป็นชุดใหญ่ก็ประมาณวันหนึ่งแต่ถ้าสมมติวันนี้เราต้องใช้รถ
อืม ใช่
เราไม่มีเวลาถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็เอาสูตรที่ใกล้ก็ได้
ไว้ก่อน เอาถ่ายน้ำมันเครื่องไว้ก่อน
สมมติ ใช่ครับสมมติอยู่ชัยนาทเราเข้าศูนย์ที่ชัยนาทก็ได้อยู่สระบุรีเราก็ถ่ายที่สระบุรีอะไรอย่างนี้ก็ได้
ถ่ายที่ศูนย์
ครับเป็นที่ศูนย์แนะนำให้เป็นที่ศูนย์
ไอ้ไอ้ นี่เคยไปถ่ายที่วันนั้นไปเพชรบุรีอยู่เพชรบุรีเดือนครึ่งก็ไปถ่ายที่ศูนย์เพชร
ได้ครับได้เหมือนกันคือเพราะว่าให้มันอยู่ในระบบของนิสสัน
ครับ
ครับผม